ครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนคลับช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับเราก็อยู่กันมาเกือบจะครบปลายปีอีกปีหนึ่งแล้วนะครับวันนี้นะครับมีรถ ISUZU TFR นะครับตัวพิเศษ SLX กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย Power นะครับหรือว่าโฉมหน้าหนูนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมเดี๋ยวเราดูเล่มทะเบียนกันนิดนึงนะครับผมเล่มทะเบียนนะครับอ่าคันนี้จดนะครับสองห้าสามเก้านะครับป้ายทะเบียนบงหนึ่งห้าห้าเจ็ดนะครับผมจังหวัดพะเยานะครับ รถคันนี้นะครับออกห้างมาเลยนะครับเจ้าของเป็นนายดาบนะครับผมส่งผ่านมาให้ลูกชายนะครับตอนนี้ลูกชายได้รถใหม่แล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้นำมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับเผื่อพี่ๆสนใจนะครับหารถรุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับ ทรงสวยเลยนะครับคนนี้ทรงสวยเดิมๆนะครับล้อแม็กโรงงานคู่ตัวเลยนะครับผมสีสันนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสีสัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบเนียนทั้งคันนะครับ ริ้วรอยน้อยมากเลยนะครับคนนี้ น่าใช้งานเลยนะครับรถสวยๆประวัติดีๆอย่างนี้นะครับหากพี่ๆสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับกระบะแม็กไลเนอร์มีให้นะครับยางอะไหล่มีให้ครับผม ทรงสวยนะครับจะมองมุมไหนก็สวยงามเลยนะครับคันนี้รอบคันนะครับหากพี่ๆนะครับ หารถไว้ใช้งานนะครับรถประหยัดน้ำมันนะครับ ISUZU TFR นะครับหรือว่ามังกรทองของเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงนะครับผมภายในนะครับ เราดูใกล้ๆนะครับสวยงามนะครับคันนี้ โอเคครับผม ดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ ไล่ไปตั้งแต่แผงประตูนะครับผมแผงประตู แผงประตูสวยนะครับลายริ้วรอยเลยนะครับผมคันนี้สภาพตามการใช้งานนะครับสภาพนี้ถือว่าสวยนะครับ เพิ่งติดฟิล์มมาได้นะครับยังไม่ครบเจ็ดวันเลยครับติดมาได้แค่สองวันนะครับ สวยนะครับฟิล์มติดให้ใหม่คันคันนี้นะครับผม หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมใช้ได้ทุกจุดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ทุกจุดแผงคอนโซลสวยงามครับผม ไม่มีฉีกขาดเลยครับผมภายในแอร์เย็นนะครับสวยงามครับพวงมาลัยก็สวยงามครับเต็ม เบาะดีครับอ่าเดิมๆเลยนะครับคู่ตัวนะครับฟองน้ำแข็งเลยนะครับคันนี้ไม่มีฉีกตรงไหนเลยนะครับภายในกลิ่นหอมสะอาดมากเลยนะครับคันนี้ โอเคครับฝั่งคนขับก็สวยนะครับสภาพดีนะครับใหม่ๆเลย โอเค ด้านซ้ายก็สวยงามครับผม ด้านซ้ายสวยครับดูด้านบนนิดนึงนะครับผม ด้านบนไฟส่องสว่างอ่านหนังสือติดนะครับ ด้านหลังครับ โลโก้นะครับของเขานะครับ Isuzu นะครับเบาะก็ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับผม สวยใสน่าใช้งานครับคันนี้ โอเคครับผม เราดูแชสซีกันนิดนึงนะครับผม แชสซีนะครับสวยทั้งเส้นเลยนะครับหมายเลขคมชัดนะครับหมายเลขตัวถังคมชัดเลยโอเคครับยางดีสี่เส้นนะครับล้อแม็กก็เป็นของ Isuzu เขาเลยนะครับจากโรงงานเลยนะครับคันนี้ไม่ได้เติมแต่งอะไรเลยเดิมๆครับผม ช่วงล่างนะครับผม ปี เอ่อเฟืองท้ายนะครับ แห้งๆนะครับ ไม่หยดไม่เยิ้มนะครับ ผมวันนี้ผมได้มาช่วงเช้าก็เอามารีวิวให้พี่ๆได้รับชมเลยนะครับ ผมล้างยังไม่ได้ล้างเลยนะครับคันนี้ อ่ามาสภาพนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายครับผม โอเคครับผมอ่า เสียงเครื่องนะครับอ่า เดินเรียบเลยคันนี้ อ่าภายในใต้ฝากระโปรงครับผม ภายในใต้ฝากระโปรงครับผม ฟังเสียงเดินเบารอบเครื่องนะครับอ่า อ่าโอเคครับเสียงเดินเบารอบเครื่องครับ เสียงเดินเบารอบเครื่องปกติครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราดูตามซอกตามมุมนิดนึงนะครับ ตามซอกตามมุมนะครับผม อ่าตามซอกตามมุมนะครับสวยใสสะอาดน่าใช้งานครับเจ้าของดูแลดีเลยคันนี้ครับผม โอเคครับผม อ่า ครับผมโอเคครับอ่าพวงมาลัย power โรงงานเลยนะครับคันนี้ โอเค ครับผมอ่า โอเคครับ โอเคครับเครื่องดีครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปทดลองขับให้ดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวทดลองขับให้ดูนะครับผลเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับผม ครับผมทดสอบนะครับ ISUZU TFR นะครับหน้าหนูปี สามสิบเก้า นะครับผม อ่านี่ก็ ขึ้นสะพานกันเลยนะครับผม อ่าโอเคครับ อันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ SLX นะครับกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะครับผม ปี สามสิบเก้า หรือว่าโฉมหน้าหนูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนิดนึงนะครับอ่า หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ทุกจุดนะครับผมอ่าใช้ได้ทุกจุดนะครับผม โอเคครับอ่าเกียร์แน่นนะครับผมคันนี้เกียร์แน่นเลยเฟืองท้ายไม่หอนนะครับอ่าเกียร์ก็แน่นๆไม่หลุดเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวพ้นโค้งนะครับจะเช็คศูนย์ให้ดูนะครับผม อ่าช่วงล่างนะครับถือว่านิ่มเลยนะครับคันนี้ อ่านิ่มใช้ได้เลยนะครับผมอ่าตอนนี้ก็อยู่ในกลางโค้งอยู่นะครับ อ่าภายในนะครับสวยครับผมแอร์เย็นเลย อ่าภายในสวยแอร์เย็นนะครับอ่าเดี๋ยวขึ้นคอสะพานนิดนึงนะครับ อ่าผมก็ปรับกล้องนะครับขึ้นคอสะพานเช็คศูนย์กันเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเช็คศูนย์กันนิดนึงนะครับ ศูนย์นะครับผมศูนย์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าโอเคนะครับผม ถือว่าดีเลยนะครับผมอ่าโอเคครับผม อ่า เดี๋ยวข้างหน้านะครับอ่าเป็นทางคอสะพานนะครับอ่าขับขึ้นคอสะพานให้ดูครับผม อ่าไม่มีกึ่งกั้งนะครับผมช่วงล่างดีนะครับ อัตราเร่งก็ดีด้วยนะครับขับเพลินๆนะครับเหยียบเป็นร้อยแล้วนะครับผม ดูไมล์โอ้โหไมล์ขึ้นเป็นร้อยเลยเหยียบมาเรื่อยๆนะครับภายในห้องโดยสารนะครับอ่าเสียงเครื่องนะครับอ่าเงียบนะครับอ่าเสียงเรียบเนียนดีเป็นปกตินะครับของตามแบบฉบับของ Isuzu นะครับผม อ่าเดี๋ยวจะทดสอบเบรกกันนิดนึงนะครับอ่า นี่ก็ ทำใหม่ด้วยนะครับผมก็ <laughs> ลองศูนย์นะครับผมตัวนี้ก็มีคอสะพานนะครับผมก็จะขึ้น ขึ้นคอสะพานโดยปล่อยมือนะครับผม อ่าศูนย์ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมอ่าถือว่าใช้ได้ครับอ่า ระดับนี้ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราขึ้นคอสะพานด้วยนะครับแล้วก็ขับใช้ความเร็วประมาณร้อยหนึ่งนะครับก็ถือว่า ดีเลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับยอดเยี่ยมเลยครับผม โอเคครับผม ครับผมทดสอบเบรกนะครับอ่าเบรกใช้ได้นะครับเบรกอยู่ดีนะครับปกตินะครับแต่นิดเดียวก็มาเลยนะครับผม เดี๋ยวถึงที่หมายนะครับสรุปให้ฟังโดยรวมอีกทีครับผม ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับ ISUZU TFR นะครับ SLX นะครับหรือว่าตัวพิเศษนะครับโฉมหน้าหนูคันนี้นะครับอ่ารถขับดีนะครับคันนี้ขับดีเลยอัตราเร่งดีนะครับภายในก็สวยนะครับเจ้าของก็เป็นตำรวจนะครับนายดาบนะครับส่งผ่านมาให้ลูกชายนะครับลูกชายเป็นอันดับสองนะครับ ผมก็เพิ่งได้มาใหม่ๆวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ให้พี่ๆได้ใช้งานกันนะครับไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับรถมาเมื่อช่วงเช้าก็เอามารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันช่วงเย็นเลยนะครับผม คันนี้สวยนะครับอ่าน่าใช้งานเลยครับสีสันก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าไม่มีริ้วรอยเลย สวยๆเต็มๆเลยนะครับไม่ลอกล่อนไม่แตกลายงานนะครับหากพี่ๆนะครับหารถไว้ใช้งานนะครับ อ่ารถสวยๆแบบนี้นะครับอ่า ISUZU มังกรทองนะครับหรือว่า TFR นะครับประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ การ service ก็ประหยัดด้วยนะครับเพราะอะไหล่ไม่แพงนะครับรุ่นนี้ถือว่าอะไหล่ถูกมากๆเลยนะครับผม ไม่ต้องเข้าศูนย์แล้วนะครับซ่อมอู่ไหนก็ซ่อมได้นะครับบางทีลูกค้าใช้ไปแล้วก็ยังซ่อมกันเองเป็นเลยนะครับรุ่นนี้โอเคครับ ช่องรถมือสองสุโขทัยขอเปิดราคานะครับ ISUZU TFR SLX นะครับโฉมหน้าหนูปี 39 คันนี้นะครับตัวพิเศษด้วยเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมส่งไม่เกินสี่ร้อยโลครับหากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยวันนี้สวัสดีครับ